มาครับพี่น้อง รถผ่อนกี่ปีถึงจะเทิร์นได้นะมีลูกค้าถามเข้ามานะปกติถ้ารถที่จะเอามาเทิร์นนะ ต้องผ่อนประมาณสามปีนะสามปีถึงจะเทิร์นได้ ถ้าลูกค้าออกรถมาฟรีดาวน์นะคร่าวๆประมาณถ้าถามว่าสองปี เทิร์นได้ไหมเทิร์นได้แต่ต้องเสียส่วนต่าง อย่างเช่น รถคันนี้นะพี่ซื้อรับซื้อเข้าอยู่สี่แสนถ้าคุณจะเอามาเทิร์นรถพี่
อืม
นะแต่คุณติดอยู่สี่แสนพอดี อันนั้นก็คือเปลี่ยนคันใหม่ได้เลย แต่เผอิญคุณติดอยู่เช็คต้องเช็คยอดปิดก่อน คุณติดอยู่ห้าแสนคุณก็ต้องเสียส่วนต่างอีกหนึ่งแสนส่วนต่างจะไปเอามาจากไหน ก็ต้องไปบวกคันใหม่
ครับ
ถ้าไปบวกคันใหม่ไม่ได้ ยอดจัดไม่ได้ ก็ต้องไปหาเงินดาวมานั่นแหละแสนหนึ่งง่ายๆครับพี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นต้องเช็คยอดปิดของเขาก่อน ว่าสามารถเทิร์นได้บ่นะเพราะว่าบางคนผ่อนสองปีก็จริงแต่ว่าเขาดาวมาหลายเด้ตอนออกรถเขาดาวมาแสนหนึ่งอันนี้ก็สามารถเทิร์นได้โดยที่บ่ต้อง